Get, get, get on my head. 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 Get, get.
สวัสดีครับ ผมเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการใช้ซันรูฟใน Ford Everest Titanium Plus คันนี้กัน ว่าใช้งานยังไงตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในของเจ้า Ford Everest Titanium Plus แล้วนะครับ หรือตัวท็อปสุดของเรานั่นเองเนาะนะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันซันรูฟนะครับใช้งานยังไงนะครับ ปุ่มใช้งานซันรูฟนะครับ ผมจะอยู่ข้างบนนะครับ ตรงกระจกมองหลังเนาะนะครับอ่ามาดูกันปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดม่านนะครับ เราสามารถกดหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ จะเปิดครึ่งหนึ่งนะครับอ่าแล้วถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาจะเปิดต่อเนื่องเลยนะครับ ไปจนถึงสุดเลยเนาะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นปุ่มเปิดกระจกตัวซันรูฟนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เรากดเปิดครับอ่ากระจกก็จะเคลื่อนที่เปิดมาที่ครึ่งเดียวนะครับอ่าแล้วก็ปุ่มปิดครับ พอกดปิดปุ๊บกระจกก็ปิดมาแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับผมจะเป็นปุ่มปิดม่านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ กด ม่านก็จะปิดมาครึ่งนึงแบบนี้นะครับนะครับแล้วสุดท้ายก็กดปิดม่านนะครับ แค่นี้เองนะครับ ส่วนตัวตรงกลางตรงนี้จะเป็นตัวระบายอากาศนะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงครับกดหนึ่งครั้งครับผม ตัวม่านก็จะเปิดเองพร้อมกับตัวซันรูฟจะเปิดช่องระบายอากาศขึ้นแบบนี้นะครับอ่าไม่ใช้ก็กดปิดตัวปุ่มปิดกระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปิดม่าน ครับเท่านี้เองนะครับการใช้ซันรูฟของ Ford Everest นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับการใช้งานของซันรูฟบน Ford Everest นะครับใช้ไม่ยากเลยนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ปุ่มมีอยู่แค่ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีทริคดีๆมานำเสนอแค่นี้ วันหน้ามีทริคอะไรดีๆ ติดตามได้เลยครับช่อง YouTube นะครับหรือว่า Facebook ของ Ford Ek Chanthaburi นั่นเอง วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ